สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปของ oatonline นะครับ ไม่ใช่คลิปสินค้าแต่เป็นคลิปมาอวดนะครับ หลังจากที่นะฮะผมได้เริ่มนะครับสร้างกลุ่มนะฮะ support ดูแลคนเรียนของผม โดยที่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรเลยทั้งสิ้นนะครับ น่าจะเกือบเดือนแล้วแหละนะครับ น่าจะเกือบเดือนแล้วแหละ อารุ่นพี่ที่ขายอยู่แล้วเนี่ยก็ขอบคุณมากที่เข้ามาช่วยแบบ motivate นะฮะ motivate น้องๆนะครับ หลายคนมากเลยนะฮะ เพื่อนๆหลายคนก็มาโชว์ว่าเอ้ยวันนี้ผมขายได้เท่านี้ วันนี้ผมขายได้เป็นร้อยร้อยเหรียญ วันนี้ผมขายได้เจ็ดร้อยแปดร้อยเหรียญนะครับ แต่ ตรงนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นเป้าหมายของเรา เป้าหมายของเราก็คือ เราอยากให้คนที่เริ่มต้น eBay ไปหลายๆคนแล้วหยุดทำไป หยุดทำไปเพราะว่าเฮ้ยฉันลงไปแล้วมันขายไม่ได้ ฉันลงไปแล้วมันขายได้หนึ่งชิ้น นะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเองและ สร้างยอดขายที่ มันแบบเอาเป็นว่าคืนทุนค่าเรียน แล้วก็ต่อไปในอนาคตสามารถสร้างสร้างกำไรเนี่ยเดือนเดือนเดือนหนึ่งได้ได้ได้เป็นหมื่นเหรียญนะครับ ในช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเดือนนะครับ จริงๆผมยังไม่ได้คาดหวังนะว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้นะครับ แต่ว่าในกลุ่มตอนนี้มีอยู่ห้าสิบกว่าคน ก็มีบางคนแล้วกัน เพราะมันยังมีบางคนที่ยังไม่ได้ลงของยังเหมือนแบบมาเฝ้าสังเกตการณ์ในกลุ่มอยู่นะครับ อ่ะ มีบางคนเริ่มเชื่อ เชื่อเหมือนที่ผมพูดทุกคลิปก็คือวิเคราะห์หาสินค้า อ่ะบางทีผมทำคลิปสินค้ามาก็มาขอเฉลย แล้วก็ไปลงรายการแล้วไม่ใช่ขายถูกด้วยนะ ผมบอกก่อนขายแพงด้วย นะครับ เริ่มเห็นผลแล้ว นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามช่องของเรา แต่แบบคุณอาจจะไม่ได้เรียนไม่ได้เข้ากลุ่ม ไม่เป็นไรก็ดูคลิปแนวเนี้ยที่ผมพูดไปแล้วก็ลองทำตามดู แต่ผมบอกได้เลยว่าในกลุ่มเราอ่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วอ่ะบางทีรุ่นพี่ก็จะมาแชร์เกี่ยวกับว่าเทคนิคยังไงให้มันขายได้อะไรอย่างเงี้ยนอกนอกเหนือจากที่สอนเรียนกับผมด้วยอะไรประมาณนี้มันก็ได้ประโยชน์มากขึ้น นะครับ ก็วันนี้อยากนำมาให้ดูว่าเฮ้ยมันได้ผลจริงนะ มันได้จริงๆนะนะครับท่านแรกของกลุ่มเลยเนี่ยที่ที่ดูแล้วแบบมัน มันแตกต่างเลยนะครับ คือคุณออยครับ อ่า ตอนแรกคุณออยบอกนะฮะของของไอ้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้นะฮะเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ วันนี้วันที่เก้ามันก็สองวันเองแต่ผมมารวบรวมเลยวันนี้ดีกว่า คุณออยคือวันนี้วันที่เจ็ดอ่ะคุณออยบอกว่าขายได้อีกสองออเดอร์จากตอนแรกสองออเดอร์แต่รู้สึกว่าแกจะไม่ได้โพสต์หรืออาจจะโพสต์ก็ได้แต่ไม่ได้บอกอะไรนะครับ แต่สองออเดอร์ ของ วันที่เจ็ด ได้อีกร้อยเหรียญ คุณออยเป็นหนึ่งคนที่แรกๆตอนสร้างกลุ่มคุณออยบอกว่าลงแล้วค่ะลงหนึ่งชิ้นแล้วค่ะลงหนึ่งชิ้นแล้วค่ะลงหนึ่งชิ้นแล้วค่ะทุกวันบางวันอาจจะลงสองชิ้นด้วยซ้ำ ตามที่ผมพูดทุกคลิป อาจจะมีทั้งคนเรียนและคนไม่เรียนก็เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็จะเบื่อไอโอ๊ตพูดอีกแล้วหาสินค้าลงทุกวันนะครับ แต่พอมันอยู่ในกลุ่มอ่ะมันเหมือนมันมันโดน motivate ไปโดยปริยายเพราะมันก็จะมีคนนู้นเอาเทคนิคนี้มายัดให้เอาคนนู้นเอาเทคนิคนี้มายัดให้คนนู้นบอกวันนี้ผมขายได้เลยครับสามร้อยเหรียญอีกคนนึงวันนี้ผมขายได้เจ็ดร้อยเหรียญมันบิ้วอ่ะ คุณออยก็เลยแบบไฟไฟลุกโชนโชน ก็เลยฉันก็ลงทุกวันอ่ะแล้วคุณรู้ครับหลังจากลงทุกวัน คือคุณออยเนี่ยเป็นหนึ่งหนึ่งในที่แบบว่าเรียนกับผมไปแล้ว แต่หยุดทำไปพักหนึ่ง แต่ผมบอกผมบอกเริ่มสร้างกลุ่ม คุณออยเข้ามาอยู่ในกลุ่มและเริ่มลงตั้งแต่วันแรกๆวันแรกๆเลยที่เราสร้างกลุ่มกันนะครับจนเนี่ยถึงวันหนึ่งนี่คือเอาง่ายๆเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จหลังจากที่เราบิ้วในกลุ่มคนต้นๆแล้วกันอาจจะมีบางคนที่ทำได้แล้วแต่แบบอยู่เงียบๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีไม่แน่เพราะในกลุ่มนี้แบบแจกเทคนิคเพียบเลย นะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะอ่ะ ท่อนนี้ผมก็ มาถามคุณอ้อยแหละเพราะว่าหลังจากที่เนี่ยเนี่ยผมก็แท็กเลยจากที่สองออเดอร์ได้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับแล้วก็อีกสองออเดอร์ ผมก็ต้องแบบ motivate เพื่อนๆในกลุ่มอ่านี่ก็คือเหมือนเอาให้เพื่อนๆในกลุ่มได้ motivate จากนี้ก็มาทำคลิปให้กับเพื่อนๆที่อยู่ข้างนอกเห็นด้วยนะครับผมก็ถามคุณออยไปในในแท็กแท็กไอ้เมื่อกี้ที่ผมให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับคุณออย คุณออยแรกๆเรียนกันกับหลังเข้ากลุ่มเริ่มเริ่มด้วยเริ่มขยันตั้งใจลงขายและเริ่มขายได้แล้วเห็นผลของการมีกลุ่มทำให้ตั้งใจลงและเริ่มเห็นผลยังครับบอกเพื่อนๆในกลุ่มหน่อยคืออยากให้แบบบอกเพื่อนๆในกลุ่ม อ่าระหว่างทางนี้คุณธัญญาก็มาถามเกี่ยวกับเรื่อง limit นะครับ อ่า คุณออยก็ตอบผม ทำเต็มที่ค่ะเดือนหนึ่งทำตามที่คุณโอ๊ตบอกเลยก็คือเหมือนที่ผมบอกทุกคลิปฟรีๆข้างนอกเลยครับว่าวิเคราะห์หาสินค้าวิเคราะห์ keyword แต่ในกลุ่มนี้ก็จะมาแชร์เรื่อง เทคนิค keyword เพิ่มเติมที่แบบเอ้ยลองแล้วมันเหมือนจะได้ผลนะเพื่อนๆลองเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีรุ่นพี่มาแชร์รุ่นน้องก็เอ้ยรุ่นพี่บอกได้ผลฉันทำตามรุ่นพี่เลย ซ่อนอยู่ในกลุ่มนะฮะผมแนะนำนะเพื่อนๆที่เรียนกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งปีที่แล้วสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วสี่ปีที่แล้วห้าปีแล้วหกปีแล้วถ้าเข้ามาในกลุ่มกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Open Chat นะครับแนะนำให้คุณเลื่อนไปจนวันแรกเลยเลื่อนไปจนวันแรกแล้วไล่อ่านมาให้หมดเลยครับผมบอกเลยว่ามีประโยชน์มากๆไม่ได้คิดเงินเพิ่มใดๆทั้งสิ้น นะครับอ่ะ คุณออยก็มาตอบทำเต็มที่เลยค่ะเดือนหนึ่งเท่านั้นเองทำตามที่คุณโน้ตบอกเลยค่ะ ดีขึ้นมากพอสำเร็จหนึ่งชิ้นและไม่หยุดทำทำอย่างต่อเนื่อง เริ่มมีออเดอร์เพิ่มขึ้น มั่นใจวันละสองถึงสามออเดอร์กำไรต่อวัน ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทไม่ยากแล้วเห็นไหมฮะ ขายของแพงด้วยนะคุณออยอ่ะไม่ใช่ถูกๆนะสองชิ้นเมื่อกี้ร้อยเหรียญ สามพัน นะคุณผมบอกเลยกำไรหลายร้อย และเนี่ยคุณออยพูดเองเลยว่าเนี่ยถ้าเกิดเอาง่ายๆนะคุณเริ่มตั้งใจนะคุณเริ่มตั้งใจแค่วันละห้าร้อยนะเอาขั้นต่ำห้าร้อยก่อน คุณทำได้ทุกวันนะฮะ เดือนหนึ่งคุณจะได้รายได้ หมื่นห้าพัน ครับ เท่ากับคุณทำงานประจำ แต่ข้อดีของการขาย eBay อย่างนี้คืออะไรรู้ป่ะ คุณไม่ต้องออกข้างนอก คุณไม่ต้องเสียค่าเดินทาง ช่วงนี้น้ำมันแพงอีก ถามว่าค่าเดินทางถ้าเกิดคุณทำงานออฟฟิศ แต่บางคนก็ทำงานออฟฟิศด้วยทำ eBay ด้วย อันนี้ก็ดีนะ แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณทำงานออฟฟิศ แต่คุณได้เงินเดือน หมื่นห้าพัน คุณต้องหักค่าใช้จ่ายไหม คุณต้องหักค่าน้ำมันกับการเดินทางไหม ไปกลับวันเท่าไหร่ค่าเดินทาง บางคนไม่มีรถ หรือบางคนมีรถส่วนตัวหรือมีมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์จะถูกหน่อย แต่คนที่ไม่มีรถส่วนตัวผมว่าค่าเดินทางก็ไม่ใช่ถูกๆนะ ยิ่งถ้าคนอยู่กรุงเทพด้วย บอกเลยว่าหลายพัน และการไปทำงานออฟฟิศคุณต้องแต่งตัว นี่ผมดูคุณดูผมอยู่บ้าน ไม่ซีเรียส เสื้อขาดขาด <laughs> เนี่ยเสื้อตัวนี้จนบางทีจะไปกินข้าวข้างนอกแม่ไล่ให้ไปเปลี่ยนเสื้อ อ่าแม่ไล่เลยไปเปลี่ยนเสื้อจะไปกินข้าวไอ้เราก็แบบแม่งกูก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนี่ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นคุณลดได้ทั้งต้นทุนค่าเดินทาง คุณลดได้ทั้งต้นทุนค่าสังคม แล้วกินข้าวนอกบ้านเสียอีก ถ้าคุณอยู่บ้านใครทำกับข้าวเป็นนี้ยิ่งประหยัดเงินเข้าไปอีก ถูกไหม ใครทำกับข้าวกินเองเป็น เออแต่ก็ไม่แน่นะเมืองไทยไปซื้อกับทำกับข้าวเอง แต่ถ้าไปซื้อมื้อละสี่สิบห้าสิบผมว่าซื้อซื้อกับข้าวเลยดีกว่า กินได้ทั้งวัน หรือบางทีอ่ะง่ายๆก็มาม่า แล้วถ้าเกิดทำได้วันละพัน ขำๆฮะ สามหมื่นก็ก็ห้าร้อยมันหมื่นห้าใช่ไหม สามหมื่นอยู่บ้านอ่ะแต่ถ้าเฉลี่ยอ่ะ หมื่นห้าสามหมื่นครึ่งครึ่งก็ สองหมื่นสามต่อเดือน และอยู่บ้าน ถามว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่สุรุ่ยสุร่าย มีเงินเก็บไหมครับ แล้วถ้าเกิดคุณยังขยันลงของเพิ่มนะ รายได้ไม่ได้โตเท่านี้ครับ เหมือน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 คุณเจที่ผมเคยพูด นี่นี่ระหว่างที่เราคุยกันนี่นี่ข้างล่างก็คุยกันอยู่ด้วยนะ <laughs> ผมยังไม่เลื่อนข้อความไปนี่ข้างล่างนี่ motivate เนี่ยสุดๆเลย เนี่ยคุยกันระหว่างที่ผมอัดเลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าคุณลงของเพิ่มอย่างคุณเจ กำไรขั้นต่ำเลยนะ ผมพูดเลยคุณเจเขาไม่ได้กำไรแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย หกหมื่น บาท หกหมื่น บาทคุณเจอยู่ภาคเหนืออ่ะอยู่ภาคเหนือ คุณมีรายได้กำไรเลยนะเน็ตออกมาแล้วจากยอดขาย สามสี่ แสน คุณได้กำไรอยู่ หกหมื่น บาทเป็นขั้นต่ำอาจจะ เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น อยู่ได้ไหมครับ คลิปนี้ผมไม่ได้แบบว่าขนาดว่าเฮ้ยคุณต้องมาเรียนกับผมนะ แต่ผมแค่พูดว่าถ้าคุณวิเคราะห์สินค้าเจอ คุณมีเทคนิค keyword ที่ดี ลงของวันละชิ้นสองชิ้น และขายแพงไปเลยกำไรชิ้นละ สองสามร้อย ได้แน่นอนโคตรมั่นใจอ่ะแต่ในกลุ่มเนี่ยไอ้กลุ่มที่คนเรียนเนี่ย มันได้อย่างอื่นเพิ่มมันได้แบบเหมือนมีเพื่อนๆคือมันไม่ได้ทำงานคนเดียวมีเพื่อนๆเข้ามาแชร์ เข้ามาบอกอ่ะผมลงแล้วครับเหมือนเหมือนเหมือนขุดคนอื่นด้วยว่าเฮ้ยเขาลงแล้วเว้ยกูยังไม่เริ่มเลย ก็อยากบอกคนในกลุ่มด้วยนะที่แบบเข้ามาแล้วแต่ยังไม่เริ่มนะคุณเห็นตัวอย่างแล้ว คุณเห็นว่ามีคนทำได้แล้ว คุณต้องเริ่มได้แล้วด้วยบางคนเข้ากลุ่มมายังไม่เริ่มก็มีเพราะไอ้ที่บอกว่าโพสต์ทุกวันเนี่ยมันก็ไม่ได้กี่คนหรอกในกลุ่มอ่ะผมบอกเลยยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำแต่จะมีบางคนที่โพสต์แล้วไม่ได้พูดแต่ผมอยากให้ไงถ้าอยากให้มีกำลังใจตัวเองและมีกำลังใจเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆก็มาดีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกแค่ลงของก่อนเขาก็ตบมือก่อน เหมือนกันครับคุณออยมาแรกๆก็ลงของแล้วผมก็มาให้กำลังใจดีมากครับดีมากครับ อ่ามาสติกเกอร์ชูนิ้ว แต่เราไม่ได้แค่นั้นเรายังมีแบบเรายังมีไอเดียเรามีเทคนิคอะไรที่เพื่อนๆ เอามาแชร์กัน แล้วก็ขยันลงแล้วเราพวกเราเนี่ยหาของเป็น วิเคราะห์ keyword เป็นเพราะเราแชร์หมดว่าเทคนิค keyword ทำยังไง เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพมันเริ่มมาของมันเริ่มเยอะขึ้น ยังมีเทคนิคอื่นอีกว่าทำยังไงให้ลูกค้าซื้อลูกค้าเห็นอีกอ่ะแจกกันเข้าไป และนี่คือสิ่งที่ ได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ได้ จากการเริ่มตั้งใจทำ นี่ครับเห็นไหมมือใหม่มือใหม่เริ่มนะฮะขายได้ถึงชิ้นหนึ่งสามสิบหกเหรียญไม่น้อยนะพันกว่าบาทกำไรหลักร้อยได้เลยนะครับผมก็พูดคำเดิมขยันหาของขยันวิเคราะห์ keyword แล้วก็ลงมันทุกวันแค่นั้นเองหลักการเราง่ายๆแต่ต้องมีคุณภาพ ไอ้นี่ขอขยับหน่อยนะครับเนี่ยนะมีเพื่อนๆเข้ามาแชร์แล้วนี่วันนี้เลยเห็นมีเพื่อนๆในกลุ่มเราเริ่มขายออกแล้วก็คือคุณออยอะไร นะครับดีใจกับคนที่ขายได้ด้วยวันนี้มีประสบการณ์มาเล่าเห็นไหม มันมีอย่างเงี้ย มันมีทั้งประสบการณ์มันมีทั้งเทคนิคในกลุ่มเพราะฉะนั้นผมขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆที่เคยเรียน eBay กับโอ๊ตออนไลน์ถ้ายังติดตามช่อง YouTube อยู่เราให้ประโยชน์คุณเราไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรแม้คุณจะอยู่ไปเรียนกับเราไปนานแล้วหลายปี เราสัญญาที่เราสัญญาตั้งแต่วันแรกว่าเราจะคอย support คุณ เรามีอะไรดีๆใหม่ๆแล้วก็มานำเสนอเช่นกลุ่ม eBay โอ๊ตออนไลน์เนี่ยเรามานำเสนอโดยไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรคุณทั้งสิ้น นะครับแต่สิ่งที่พอคนสังคมเข้ามาอยู่กันคนแบบคนขยันมาอยู่กันมันก็จะมีการแชร์นู่นแชร์นี่ซึ่งกันและกันมันทำให้ประโยชน์ได้ทุกคน อ่ะก็ตัดมานะครับก็คือย้อนมาดูวันแรกสรุปเกินเดือนนะฮะสองเดือนด้วยซ้ำ <laughs> เฮ้ยมันเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวเองนะครับ ก็คือกลุ่ม eBay เนี่ย eBay ออนไลน์เราเริ่มวันที่แปดกันยานะครับแปดกันยาวันนี้วันที่เก้าพฤศจิกากันยาตุลาพฤศจิกาก็คือสองเดือนกับอีกหนึ่งวันนะครับที่ผมเปิดกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ นี่เพื่อนๆที่เข้าวันแรกๆนะครับ นี่ก็เข้ากันมามา happy hello hello อะไรกันนะครับ เห็นไหมคุณออยยังไม่เข้าเลยในช่วงแรกๆนะครับวันแรกๆนะครับ อ๋อคุณออยก็เข้าตั้งแต่วันแรกเลยครับเนี่ยแปดกันยานะครับเนี่ยออยเข้าร่วมแชท นะครับ นี่คุณออยเข้าร่วมแชท นะครับ ก็เข้าตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือตัวอย่างนะครับ อ่ะ สองเดือนแล้วกัน แต่ผมก็เคยพูดนะว่า อยากให้คนทำ eBay เนี่ย ลองเริ่มทำเนี่ย ภายในเวลา สาม เดือน หก เดือน หรือ หนึ่ง ปี แต่ดูคุณเห็นประสิทธิภาพของการอยู่เป็นชุมชนไหมครับ เป็นชุมชนที่มีประสิทธิภาพด้วย เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าเพื่อนๆนะฮะที่เคยเรียน eBay กับ oatonline นะครับ แจ้งหลักฐานมานะครับ เพื่อขอเข้ากลุ่มแล้วคุณจะได้เข้ามาอยู่ในชุมชนที่มีประสิทธิภาพ และ คุณย้อนขึ้นไปเลยครับเนี่ยย้อนขึ้นไปเลยว่าเออเริ่มตั้งแต่วันที่แปดเนี่ยเขาคุยอะไรกันบอกเลยว่า คุณจะได้อะไรดีๆมากมายมหาศาลเทคนิคอะไรที่แบบเพื่อนๆได้ลองผิดลองถูกแล้ว โดยที่คุณไม่ต้องเสียเงินซื้อประสบการณ์แลกด้วยตัวเอง หรือบางทีคุณอาจจะคิดไม่ได้ก็ได้ นะครับ ที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมีเพื่อนๆที่มาแชร์ประสบการณ์ ผมก็มาแชร์เพื่อนรุ่นพี่บางคนก็มาแชร์ไอเดียดีๆที่เขาได้ลองแล้ว แล้วเขาดูว่าเขาคิดว่ามันมีประโยชน์ มาแชร์กันแล้วเดี๋ยวผมเชื่อว่าคุณออยพอเริ่มเก่งก็จะมีประสบการณ์บางอย่าง ก็จะเริ่มมาแชร์ในกลุ่ม ก็จะมีคนเก่งๆใหม่ๆ แชร์ในกลุ่ม และทุกคนก็จะได้ประโยชน์สูงสุด นะครับ อยากเชิญจริงๆนะครับ เพื่อนๆ eBay ของ oatonline นะครับ เพราะผมมั่นใจว่าการการที่เรามีชุมชนอย่างเงี้ย คือตอนแรกเราก็คิดเราไปเห็นที่อื่นมาไง เขาบอกว่าอ่าวันนี้ผมทำอะไรดีๆ ก็คือจะมาโพสเหมือนแบบ build motivate ในในในกลุ่มอะไรเงี้ย แต่เราก็ไม่ได้คิดว่าเฮ้ยมันจะประสบความสำเร็จถึงขนาดนี้ นะฮะ ถือว่าประสบความสำเร็จได้มากๆเลยจริงๆนะครับ และเนี่ยอย่างคุณออยเนี่ยผมดูแล้วนะครับ อีกไม่นานนะฮะกำไรเดือนละหมื่นสองหมื่น คืนทุนค่าเรียนแล้วครับ คุ้มค่าเรียนกับผมแล้ว อย่างเงี้ยผมสบายใจ จะได้ไม่โดนด่า โอ้ไปเรียนไงโอ๊ตแม่งขายไม่ได้กูเสียเงินค่าเรียนไป แต่ผมมั่นใจว่าการทำแบบเนี้ย การทำ eBay แบบจับเสือมือเปล่าด้วยในยุคนี้ คือหลายๆธุรกิจอ่ะ คุณต้องเสียเงินแล้วคุณก็ต้องรอดูว่าเมื่อไหร่เราจะคืนทุน แต่การเรียนกับผม ผมมั่นใจว่าถ้าคุณลงทุนมาหมื่นหนึ่ง คุณตั้งใจทำจริงๆ สองสามเดือน คุณก็คืนทุนค่าเรียนและมันจะโตยิ่งขึ้นดี คุ้มฮะ กับคอร์สราคาเท่านี้ อืมขายของตบท้ายนิดนึง <laughs> อ่ะ ก็คนรุ่นใหม่นะครับ ที่สนใจอยากเรียนและอยากเข้ากลุ่ม eBay Amazon อะไรพวกนี้นะครับ ก็ สนใจเรียนติดต่อได้ครับ มุมซ้ายล่างคลิปครับ oatonline dot com นะฮะ คลิกเพิ่มเพื่อนได้ เบอร์โทร ศูนย์ หก หก หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สาม เก้า เก้า ก็ได้ ไลน์ แอด แอท oatonline หรือสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ และท้ายคลิปนี้ คลิปนี้มาอวดก็ไม่อยากอะไรมาก แต่เอาง่ายๆ ฝากเพื่อนๆนะฮะ ติดตามเรานะครับ ทุกคลิปผมก็จะย้ำเสมอว่า วิเคราะห์ของ วิเคราะห์ keyword ลงของทุกวันสำหรับคนที่ไม่ได้เข้ากลุ่มไม่ได้เรียนกับเรานะฮะ แต่คนไหนที่เรียนกับเราเชิญเข้ากลุ่ม รับรองครับประโยชน์โคตรดี อ่ะ ก็จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ